นี่คือจุดเริ่มต้นแห่งศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวที่ครูกฤษ์ฤทธิ์เดชาทายาทสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์นำมาคลี่คลายถ่ายทอดให้ลูกศิษย์รุ่นใหม่ได้เข้าถึงศาสตร์อันลึกซึ้งของไทย
สมัยเด็กๆผมอยู่ต่างจังหวัดแล้วคุณพ่อก็เป็นเกษตรกรพ่อก็จะรับซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเข้ามาส่งที่กรุงเทพก็เลยติดตามคุณพ่อเข้ากรุงเทพด้วย คุณพ่อมาส่งของปากคลองตลาดผมเด็ก7 ขวบก็วิ่งเล่นวิ่งมาเล่นแถวสี่แยกบันแขกก็มาเจอเขาฝึกการต่อสู้ตีลันฟันแทงเสียงเอะอะโวยวายปงเปงปงปังก็เข้าไปยืนดูตรงนั้นก็คือสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเป็นนักรบหมดเพราะฉะนั้นเราต้องเก่งเหมือนบรรพบุรุษก็เลย อ้อนวอนคุณพ่ออยากมาเรียนท่านก็เลยมาฝากก็เลยอยู่กับท่านอาจารย์สมัยเมสมานเรื่อยมาอีเหนาแทงกริดเปิดจังหวะหนึ่งชุด เลย ศูนย์การเรียนค่ายพญาตากนี่นะครับนะเป็นศูนย์การเรียนรู้ซึ่งขึ้นกับสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านได้ให้การสนับสนุนตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของชาติแล้วให้คนทั่วไปได้นำวิชานี้ บูรณาการใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเราจะมีหนึ่ง สอนทักษะในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เราเดินทางไปไหนมาไหนเราไม่มีอาวุธแต่วัสดุอุปกรณ์ในร่างกายเนี่ยเราสามารถ ดัดแปลงเป็นอาวุธได้หมด การต่อสู้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณธรรม ทำแค่ไหนสั่งสอน ทำแค่ไหนเอาพิกลพิการทำแค่ไหนถึงตายเพราะฉะนั้นค่ายของเราก่อนเรียนเราจึงต้องสวดมนต์แล้วก็อบรมคุณธรรมจริยธรรมเพื่อสร้างคุณธรรมในจิตใจของเยาวชนนะครับให้มีความสำนึกในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้มีความสำนึกในความกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์โบราณนานมา ไทยกล้าแกร่ง ขันแข็งเพล
เวลามาเรียนได้ฝึกสติของตัวเองด้วย ได้มีสติอยู่กับตัวตลอด ฝึกเรื่องสายตา ความคล่องแคล่วว่องไว ภูมิใจเวลา ทำโครงงานเกี่ยวกับ ศิลปวัฒนธรรมเนี่ย เราก็ สามารถ อธิบายให้เพื่อนฟังได้
เราจะสืบสานและปลูกจิตสำนึก นะครับให้เยาวชนไทยหรือเด็กไทยของเรา เข้าถึง จิตวิญญาณของบรรพบุรุษรู้จักความเสียสละ นะครับรู้จักความกตัญญู นะครับรู้จักตอบแทนคุณชาติ นะครับ
สิ่งที่สำคัญกว่าศิลปะป้องกันตัวที่ครูกฤษ์ฤทธิ์เดชาครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่ 3 พยายามเน้นย้ำให้ลูกศิษย์เห็นคุณค่าด้วยหลัก3คำก็คือสวัสดีขอบคุณและขอโทษซึ่งจะนำไปสู่การแก้ปัญหาได้ทั้งกายวาจาและใจ แต่สิ่งที่ครูคนนี้คาดหวังจากลูกศิษย์ทุกคนมากที่สุดก็คือให้เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นศิษย์ที่ดีของครูและเป็นพลเมืองที่ดีของชาติค่ะ